สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในบูธของ GEIL นะครับ เป็นหนึ่งในแบรนด์ของ RAM หรือว่า Memory ที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดี ซึ่งนอกจากเรื่องของ RAM แล้วนะครับ ในปีนี้ทาง GEIL แอบมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ หรืออาจจะไม่เล็กนะครับกับ section ใหม่ ซึ่ง section ใหม่นี้คืออะไร เดี๋ยวค่อยตามมาดูกัน แต่ประเด็นหลักก็คือเป็นเรื่องของ RAM แน่นอนว่าจะต้องมี RAM ใหม่เพื่อมาต้อนรับ เมนบอร์ด Z87 หรือว่ายุคของ CPU Haswell ตามผมมาดูเลยดีกว่าครับว่าปีนี้ GEIL มีอะไรใหม่ๆ มาให้เราได้ชมกันบ้างครับ ตามไปชมเลยครับ